กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อ ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ความพบพ้อกับช่องสาวหลิงบ้านพีนคือเก่า มื้อนี้เราก็ได้ปลาถึกมองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิก้อยเนาะ หรือว่าสิจ้ำนั่นแหละ แล้วแต่บ่เนกเนาะเพิ่นอยากจ้ำก็จ้ำเพิ่นอยากก้อยก็ก้อยเนาะสาวหลิงซอยท่าเลย
ซื้อกินเนาะ ปีใหม่นะมีพาเพิ่นมาดิ้นมื้อปีใหม่นะ
ปีใหม่เพิ่นก็ให้คนละพันคนละพัน
เออ
แม่สองพัน
เออ
พ่อพันหนึ่ง
พ่อก็ไปหาก้ายจอกแล้วได้พันหนึ่ง
ให้คู่มือคู่มือ
อืมแซ่บบ่
ผมไม่ได้ซื้อดอกพากันเก็บไว้ก็ซื้อจ้างให้เพิ่นตัดละหัว
เออ
ซื้อแล้ว
ซื้อเลย
อ่า
สามพันห้า
สามพันห้า
แกะ
ล้านปลายแล้วเนาะ
ช่องล้านพุ่นเลย
ว่าเขาช่องล้านผมบอก
ปั๊มปั๊ม
เออไม่ละหาเนาะสามพันห้า
แม่ทางเลือ
กำลังเห็ดกินแล้วเห็ดกินยังไม่แล้วซ้ำ
อัน
ไม่เท่าแรกกับเจลงมาลินน้ำพ่อแม่พี่น้อง
สอง
เอ้ยเดี๋ยวนะ
กินไปเลยสินี่
ปั๊ม
ไม่เท่าแรกเอาขนมมาเบื่อ สบายดีวิน เอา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  <laughs> อ่ะสบายดีไหม แล้วก็มันยิ้ม
สบายดีได้ไหมนี่
แล้วก็มันยิ้มหวานใส่กล้องโอ้ยแกะให้กัน นี่แล้วแกะไม่เป็นไม่ได้กิน
มันหลุดลงดินนะ
โกโก้พอแล้วพอแล้ว
นี่นี่
พอแล้วหิบกินซะ
นี่นี่
อุ้ยเหียฮะ
นี่นี่
โอ้ใส่มืออีก
อ่าในดอก
เมื่อได้สิเมื่ออีก
เลย
มิน
ไม่ทน
มืออื่น
ฮะ
เอ็ดบ่แม่ฝานะ
มื่ออื่นคนว่าบ่
เราเอาไปคั่นส้ม
เออ
พ่อมาไม่เท่ากินข้าวหรือบ่ยังมันตอบก่อนเลย
เออ
อืม อันนั้นก็กินน้ำเขาอีก อืม เอาเข้าไปเสื่องไว้แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยไม่เท่าเอามานะ ไม่เท่าเอาของผักของตอนมาส่ง อืมหุบหมบหุบหมบ
ไม่ได้ชมบ่เชิญ
กินแดง
พอดีกินมันก็ไม่ได้ชมไปเลย
มันก็บริหวานเนาะ
อืมหมอนี่จางได้หมอนี่ได้
จาง
เออแน่นี่จางเพิ่นว่า
แก่แต่
อืม
มึงเนี่ยเรียนอยู่นี่เพิ่นกินนี่ อืม
อืม
ยกโป้ให้ลงอีกตาย มันจะมาหาลงแล้วจะหน่อยในวินนี่ ท่านปลาท่านชมปลาหมดแดง
มันแดงเขา เออมันแดง
แน่กูว่าแล้วเห็นบอกจะมาคือไปไปไป
ยำเอายำเอา
อ้าวนี่ไปหมดแดงจะครบนี่
บังดูนี่บังดู มันยังไม่เห็น ฮีฮี
ไปไปไป
เอ้ยเป็นไงเขาตีนกู
ไปเข้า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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่แม่มันกูดิ้นอ่ะ
ได้หังนี่ มันมีแม่อยู่หมดนี้เด้นี่ใกล้ๆน้อยๆนี่ อย่ากินดิบกับใส่มันส้มอีกนะ นี่ดิถึงหัวเสินนี่
มีพูดเล็กกันด้วย
แดงไป
โอ้แม่บักลาเนื้อน่ะนะในใบมันนะ
เอาละผู้ชม
ยัง
ถือเอาไหมขนมน่ะ
มามามา
มันแดงได้ยินลิกของมันแตกแตะ
โอ้ย
นึง
ปั๊บปั๊บ
อันนี้
ไปยังฮะ
อันนี้แม่มันทางนั้นหน่อยนี่
เออหังน้อยๆกับแม่เล็มยัด
อ้าถูกมันเอาไปเอามึง
ขั้นส้ม ขั้นส้มปลาชูไม่เท่าไรกิน
ไม่ได้
จะว่าจนเอื้อม พอเด้อเอื้อมแห้งนะเด้อ แกะก่อน
แล้วก็
เอามากินนะดู แกะ แกะก่อน
แกะมาแน่แควมันจะร้อนละลงนะ
แกะบ่เป็น มาเจ็บมือกูแกะบ่เป็น
เจ็บแคว
แกะค่อยแน่
เบลอติดคอนะ พัก
เจินเลยแกะให้แน่ก็บอกแกะ
ปล่อยปลา
ตา
อืม
เร็ว เร็ว
อืม
เลยวะคะ
เออยังดิบยังดิบ ไม่เท่าแหละเอามาผักให้พี่น้องปิ้งสู่เพิ่นกินก่อนเนาะ พาข้าวสามัคคีได้มื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ใส่มือรุ่นนี่ กูฮ้อนฮ้อน อืมอืมฮ้อนฮ้อน
นี่นี่ นี่
จิจะเบิ้งแม่พี่น้อง อันนี้คืออาเซินกินเนาะ มีจักจอกนะนับมึงดู อย่าเลียใกล้ๆแก นับเบิ้งบ่บ่แม่นซาวผู้บ่
พกขวัญ
โอ้ยปลาสลิงสิใหม่แล้ว มาแต่เว้านำอาเซินนี่ใหม่แล้ว
พกขวัญ
ปี้ปี้
หนึ่ง
มาแต่เว้านำอาเซินเนาะ
สาม
สุกแล้ว เกือบใหม่แล้วเนาะ อืม ฮ้อน ชิมก่อนจะเอาไปชุบเพิ่น ชุบเพิ่นกินข้าวอยู่กกคาม อืม เค็มๆ อืม อ้าว
I cream here.
ไอ ครีม
I cream here.
ไอครีมเฮ อันนี้ฉัน กินละ อ้าวถือเอาเอง เขาเอาไปให้เขาก็เลย
Huh?
เอาไปจุบนย่ำย่ำจริงๆเลย
Huh?
ไปทางนั้นแม่น ลง
เหรอ เจ๊ทง อืม เอาใส่รถ
กินได้ เอาบอกเอาเด้อเอา
เพิ่นอิ่มแล้ว
ไปเด้อ
กินขนมบางไรล่ะ
ดูให้มาแจกกัน ไม่มาแจกกระสามนะ
แม่มาแรง
จับเอาจับเอา อืมมันเอาตัวนี้เนาะ
น่ะเอาอยู่ป่ะ อยู่ป่ะ
เอาทีมเรา
อืม
ไก่เขาเจ้าเข้าเลยเฮ้ย
อืม
มาตีมันได้
กรอบผักอะไร
จูบไหมโฮมันนี่ใหญ่
อืมกรอบผักเลย
เขาบอกเขาจะซื้อเฮอนี่
มามาสับๆน้ำไก่มัน
ปลาหวานกิน ปลาปลาลายเชื่อน เป็นกระชอบแล้วไปลากมูลนะ
บิ๊กไปเอาถ้วยเอาจานให้อันไม่เท่าแน่นี่
กินแล้วแหละ
พอคือเรื่องเติม
สิพา กูเห็นหน้าคือผ้าเข่านี่มันคุมตากระดำ มันเหลืองแสงดี
คิดอยากมาก็มาจวดประเดียวโลดเนาะ
บริหูจักคนสิมา
แม่แล้วว่าอันได้อันอ้ายผักขนมมาให้แล้วก็ว่าไปไปว่ะ
แม่ เอา
ไปโลดอาบน้ำมาเลยบ่ได้บ่ได้คิดจำว่าสิได้มา
กินข้าวแล้วแล้วสิพากันไปตลาดนะสิพาเพิ่นไปเลาะตลาดแล้วก็สู้เพิ่นสิกลับพ่อแม่พี่น้อง แม่เฒ่าก็นอนตื่นหนึ่งแหละ
ซื้อของกิน
<laughs> ไปไปไปตลาดก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แดด
พากันมาเลาะตลาดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนี่ย
หึ
ลงไปสิดู
หาได้ลงผู้ใด อู้ไหนลงน่ะ เมน <laughs> บ่จื้อลง
ซื้อซีดเมื่อให้เท่าแรกกินก้อน
ทะเลก็หิวสิ้นแล้ว
มึงเลย
หึ
เมื่อว่าวันอะไร
บ่แลจังมือ
จะได้พวก
เออจะน้อยพูดแล้วไปย่างน้ำลง สำหรับคลิปนี้ก็จะจบสมีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เลยอย่าลืมกดติดตามเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลิงบ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้อง เชิญ เมื่อบ่บัดนี้ ได้ลายแล้วเครื่องนะ
ไปแล้ว
ลายแล้วพูนเชิญได้มักมี่พ่อแม่พี่น้อง
มันวิ่งไงเห็น
เออ
วิ่งไง